ขายยางในรอบที่อ่าสวัสดีครับ ขายยางในรอบที่สี่นะครับของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ เล็กๆน้อยๆนะครับ ต้องลุ้นดูว่าจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อย อ่า ก็พอที่จะเป็น รายได้อย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ กว่าจะได้มาทีละหยด ค่อนข้างจะยากมากนะครับ หกสิบสี่สิบเช่นเดิมนะครับ อ่า อีกประมาณ แปดกิโลนะ แปดเก้ากิโลจะถึงที่หมาย ก็ฝากรัฐบาลอย่างเดียวครับ ครับ กระตุ้นราคายางนิดนึงนะครับ นะ สสผู้แทนที่ เลือกไปก็ ทำหน้าที่ของตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ